สวัสดีค่ะ ศิวิไลแอนเด้อค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง สิมาเว้าเรื่องไปฉีดวัคซีนให้ฟังเนาะ ข้อยไปฉีดมาแล้วสองเข็มแล้ว เอ่อ เข็มแรกที่ฉีดคือวัคซีนตัวนี้ เนี่ยนะคะ คือเข็มแรก ไปฉีด วันที่สิบเจ็ดเดือนสามค่ะ แล้วก็เนี่ยซื้อซื้อวัคซีนเพิ่น อาการมันเป็นจั่งใดวะติหลังจากฉีดมา นี่ตัวเข็มแรก
เข็มแรกไปฉีด ก็รู้สึก เจ็บตรงแขนอยู่หน่อยหนึ่ง น้อยหนึ่งอีนี่แหละหน่อยหนึ่งคือ คือเราฉีดวัคซีนทั่วไปแหละ เวลาหลังฉีดแล้วมันก็สิมีเจ็บ อ่า เข็มจิ้มคนเนาะ นั่นแหละ เจ็บอยู่สองมื้อ รู้สึกเจ็บอยู่สองมื้อ หลังจากนั้นก็หายไปเลย แล้วก็ใช้ชีวิต อืม ประจำวันปกติ กินดื่มอิหยังก็ปกติทุกอย่างล่ะค่ะ บ่มีอาการใดๆทั้งสิ้น บ่ กับก็เจ็บนิดหน่อยอยู่สองมื้อตรงแขนที่ฉีด หลังจากนั้นก็ปกติไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆ <laughs> บ่ต้องย้านดอกพี่น้อง ว่าวัคซีนมันสิเป็นโน่นนี่นั่นตามคนซาคนลือเนาะ ข้อยนี่สำหรับข้อยเดะ เฮ็ดเองแล้วเฮ็ดมาเองแล้วเป็นจั่งซี้ บ่เป็นหยังเข็มแรก บัดนี้สิให้เบิ่งเข็มที่สอง อันนี้คือ อันนี้คือเข็มที่สองที่ไปฉีด ฉีดเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานี่ค่ะ เมื่อกี้เนี่ย สองสามวันที่แล้ว อ่า วันที่ห้าไปฉีดมา นี่ก็คือซื้อวัคซีนที่ฉีดเนาะ อันนี้คือเข็มที่สอง เข็มที่สองก็ <laughs> สบายมาก ไม่มีอาการใดๆเลย <laughs> เจ็บนิดเดียวคือจังมดตอดคือจังคนหยิกจิกตอนเพิ่นฉีด หลังจากนั้นมาก็ใช้ชีวิตปกติบ่มีอาการใดๆบ่รู้สึกจั่งใด สบาย จนฮอดมื้อนี้เนาะวันที่ห้าที่ฉีด หก เจ็ด แปด สามมื้อผ่านมาล่ะ ปกติค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดได้วัคซีน อืม แต่ก็แล้วแต่ดอกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณ อยากขอบคุณรัฐบาลอังกฤษเนาะ ที่ดูแลเฮาอย่างดี เอ่อ ให้วัคซีนเฮาให้ทันท่วงที เอ่อ แล้วก็บ่ได้ว่าเฮาเป็นคนชาติใดชาติใด ขอบคุณหลายๆเด้อรัฐบาลอังกฤษดีมากขอบ